ผมเห็นด้วยกับการที่คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ ไปยื่นคำร้องให้อัยการสูงสุดเป็นคนเข้ามาดำเนินคดี กับกลุ่มมาเฟียจีนสีเทาเพราะเรื่องนี้เกี่ยวกับองค์กร มาเฟียองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ ทำไมครับเพราะตอนนี้กำลังมีการนินทากันว่าการที่ออกมาเคลียร์พวกกลุ่มธุรกิจจีนสีเทานี้ ไม่ใช่การตั้งใจที่จะจับ คนเหล่านี้ไปติดคุกติดตาราง แต่เป็นเพียงการตีเมืองขึ้น เมื่อก่อนมีข่าวลือว่ามีอดีตนักการเมืองเป็นผู้คุ้มครอง ทุบอดีตนักการเมืองคนนั้นเพื่อที่จะให้กลุ่มมาเฟียจีนเหล่านี้ ไปต่อแถว เข้าไปอยู่ภายใต้ อดีตนายทหารที่ชื่อเหมือนภูเขา นี่แหละครับคือคนที่จะมาเคลียร์มาเป็นผู้คุ้มครองมาเป็นนายหัวกลุ่มมาเฟียจีนสีเทากลุ่มนี้คนใหม่ และไอ้คนที่ชื่อเหมือนภูเขานี้ ใครหลายคนก็เห็นว่าป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่แถวทำเนียบรัฐบาล อย่าให้เป็นเรื่องการตีเมืองขึ้นเลยครับ ถ้าจะกวาดล้างกลุ่มมาเฟียจีนสีเทานี้ก็ต้องทำให้เด็ดขาด ไม่ใช่ไปจับเขาไปยัดคดีเขาเล็กๆน้อยๆ เพื่อให้เขาหลุดออกมาในอนาคตแล้วสุดท้ายกลายเป็นแค่ ตีเมืองขึ้นเปลี่ยนผู้คุ้มครองคนใหม่เปลี่ยนผู้เก็บสวยคนใหม่อย่างนี้ บ้านเมืองของเราก็หนีไม่พ้น เป็นแหล่ง ทำธุรกิจอาชญากรของมาเฟียข้ามชาติวันยังค่ำถ้าจะเอาก็ต้องเอาให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดชนิดขุดลากถอนโคน เรื่องนี้อย่ากระพริบตาครับอย่าให้เป็นเพียงแค่การตีเมืองขึ้นเปลี่ยนจากอดีตนักการเมืองเป็นอดีตทหารที่ชื่อเหมือนภูเขา ประชาชนจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย